สวัสดีค่ะสบายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุขขทุกคนเด้อแต่ทุกคนเมือน,นี้ออนกะท้าแฟนมานางรถ MRT นะทุกคนะเฮาจะไปอ่าฮาจะนั่งไปสถานีกลางบางซื่อเนาะทุกคนนี่เลยทางขึ้น พี่บอกว่าอย่างนะอันนี้มันเป็นสตเตนเลสไดออนมันบมเมนเล็กอ๋อะเเข้าใจว่ามันโมเมนเล็กเน,ะนาะค่ะเนาเพราะว่ามันเป็นสตเตนเลสนี่คือบ่คุนสนิมเลยเหมืนบอกเลยทุกคนอไอกันเลยมันนี้เท่ากับซมาในตีมสีขาวเนาะ <c oughs> ตัวสื่อเป็นมะสื่อตัวสื่อเป็นบะตัวรถไฟรถไฟนี้มันจะมีสถานีดีน,นงทุกคนมันก็จะมีบอกไ่กดอ้กบ่อบ่มีแล้วตอนนี้เฮาอยู่อ่าอยู่บางคาแคเราจะไปเปลี่ยนอยู่ท่าพระเนะเออาะจะเปลี่ยนอยู่ท่าพระแล้วก็บางโพตาปูนบางสื่อนี่เขาจะอยู่ในนี้ ไปบอกเขาไปบางซื่อไปไปสื่อ,ไอ,ไอด้ค่ะ <laughs> เอาสองคนพี่เขาทั้งพี่คุณเขาทั้งสองคนบางซื่อตนองฟังน้ตคนอ,อ่อนกันค่ะซ้อนหแน้แฟนสื่อแล้วเนาะ นี่เป็นที่ไ้เป็น,น,นปเนาะทุกคนเลียนเพอเดี๋ยวไปทางครับนอดเขาเลยดปานหลังเป็นครับแก้ซีซืุ <laughs> ปานีเนาะทุกคนถ้าเพิน่นอออ้วโอ้ป่าปั้นเบิ่นขึ้นบันไดเรือนบุเป็นนี่นะทุกคนป,ป,ป,ป้าปะเอาตะเกินผูกสองสันสามสันเนะปปปาะปห้าเาืึ้นไปเลย้อน,นีห้าก้จะมา้มน,นี้เป็นวันยุดนะทุกคนก็เลยพ่ากันจะไปแบบเที่ยวนะั่นนะอี่เนาะโอ้สองสามสันเป็นบันไดเลือนเป็นริบก็บมีนะทุกคนสามารถขึ้นเป็นริบไดอันนี้คือทางลงนี่ ทางขึ้นนี่ไปทางนี้แหละอะไปรอพุตธิรออย่างเงี้ยอันเทียนบ่ทุกคนข้างบนนะอา่าลิบเนาะคุณดีเฉพาะคนพิการคนทองแบบอะไรนี่ได้ไล่เดียงเอาก็สามารถขึ้นบันไดเลื่อนได้บางคนก็ขึ้นลิบเนาะกะคนธรรมดาก็สามารถใส่ได้เลยทุกคนหันมือหันยางนอตเยฮะแต่อ่อนกระใสบันไดเลื่อนแทนเนาะ สามสันอังน,นี้ก็ล่มทังน,นี้ก็คืนล่มแต่ิเป็นมาได้ธรรมดาอามาแล้วทุกคนมาแล้ว สถานีต่อไปสถานีบางปายตะรุกจะเปิดทางด้านซ้าย next station Bang Phai train doors open on the left See, Next station, Tapra, three doors open on the left. Passengers can connect to the Durant 13 and station at platform 3 and 4. Thank you. สถานีท่าพระท่าพระโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถท่าพระ Station Please mind the gap between train and platform อ,อุ้อยง,งโอโทษค่ะปะบ่เมบ่เมาบอกแล้วว่าบ่เมาป่ะ <laughs> คนเนาะแบบต่อแทวกันขึ้นโผเต็มเลยห้าขึ้น,น้างบนไงไปบางไปบางขุนนนทนาลาสามสี 3, ไไ่พีทัางพีททางพีแมน,นบอกว่าไปทางใดวะอันนี้ไปบางอ้อบางบางขุนนนอไปลองเบ้างแต่นั <ไป S 1> <laughs> ้นว่าแจ่ตัวได้เถื่อก็ยังลืม ระวังรีบเหนียบเด้เอ้ยมันได้เรือนเหนียบใช่ผลน,นอกทางผลทุกคนเลยเต็มอยู่โุ๊สามสี่สัตว์สิบวิทวาตาังไนมีบันไดเลือนลงบันไดเลือนขึ้นมีทางงางขึ้นก็มนนีไปอ่านบนก่อน เอามาโอ้ยตามหายาดุมหรือเพนอันนี้ท่าพระไปไปบางซื่อมัน<ป><ป>นั่งเลยค่ะเ,เออ Okay, Thank okay. you